มาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระกินกัน ทำแบบว่าเครื่องแน่นๆจุกๆกันไปเลย Kruabaanbizเลือกใช้น่องไก่ติดสะโพก อกไก่ และก็ตีนไก่ ใส่รากผักชี รากตั้งโอตามลงไปทุบบุบๆหน่อยนะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ มะระ เห็ดหอม กระเทียม ตามด้วยพริกไทยเม็ด ทุบพอบุบๆหน่อยนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมนะ พอน้ำเริ่มจะเดือดจัดก็จะมีฟองลอยขึ้นมา แล้วก็ช้อนฟองทิ้งให้หมดเลยนะ ปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรส Kruabaanbizเลือกใช้ผงปรุงรสสูตรน้ำซุปแบบลดโซเดียม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าใครสะดวกอยากจะใช้เป็นซุปก้อนไก่ก็ได้ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำตาล อบเชยแบบผง ปรุงรสเสร็จแล้วก็ปิดฝาตุ๋นทิ้งไว้ประมาณ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะ นี่แหละค่ะ ได้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่ของเราแล้ว ป่ะเดี๋ยวเราไปลวกเส้นกัน วันนี้ Kruabaanbizเลือกกินเป็นวุ้นเส้นแก้ว แล้วก็จะมีเส้นมาม่าของพ่อบ้านนะคะ ลวกทั้งสองเส้นเลย แล้วก็ตามด้วยลวกผักนะ จะมีเป็นผักบุ้งแล้วก็เป็นบรอกโคลี่ใส่กระเทียมเจียวลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากับเส้นเลยนะคะ น้ำกระเทียมเจียวเขาจะได้หอม ใส่น่องไก่ตุ๋นลงไป แล้วก็อกไก่ฉีก แล้วก็เติมน้ำซุปเลยค่ะ ตามใจชอบเลยใส่กระเทียมเจียวโรยลงไป ตามด้วยต้นหอมผักชีซอย ท็อปปิ้งด้วยมะระสดอีกรอบหนึ่งที่เราซอยแช่น้ำแข็งไว้ ตามด้วยพริก น้ำมะนาว น้ำปลาพริกไทย เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระของ Kruabaanbiz ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ น่ากินไหม ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูนะคะ เมนูนี้เป็นเมนู healthy อีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูต่อไป สวัสดีค่ะ